หวานมาก แต้วณัย บอมบ์ช็อต แซวลั่นช่วยกันเห็นๆ ถึงกับโผกอด แต้วดื่มไม่หมดไฮโซณัยช่วยดื่มแทน ถือเป็นช่วงเวลาที่ความรักดีงามมากๆ สำหรับนางเอกสาวแต้วณฐพรกับไฮโซณัยประณัย มักมีภาพและคลิปหวานๆอยู่ตลอดเวลา หลังว่างจากงานต้องจัดสรรเวลาให้กันตลอด โดยเฉพาะไปกินอาหารอร่อยๆ ทั้งไปดินเนอร์ไปกับเพื่อนๆ หรือไปกับครอบครัว มีไฮโซณัยไปด้วยตลอด เป็นช่วงเวลาดีๆ มากๆ ล่าสุดสาวแต้วโพสต์เมนูต่างๆในมื้อค่ำเมื่อวานนี้ ทั้งไข่ตุ๋น แกงป่าปลาคัง เมนูกุ้ง เมนูสันคอหมู ที่เจ้าตัวบอกว่าเห่าดง ที่กินในวงเล่า เมนูโด่งไม่รู้ล้ม เป็นต้น ขณะที่มีคลิปสาวแต้วกับไฮโซณัยร่วมโมเมนต์บอมช็อต แต่สาวแต้วดื่มไม่ไหวจนไฮโซณัยต้องเข้ามาช่วยดื่มให้ ก่อนจะมีเสียงแซวว่า เอาช่วยกันเห็นเห็นโอ้ย โดยไฮโซณัยช่วยดื่มแทนนางเอกสาวจนหมด ก่อนแต้วจะเข้าไปกอดไฮโซณัยด้วยโมเมนต์สุดหวานมากๆ ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าน่ารัก เออ ใครก็ได้ช่วยอธิบายแอดที คำว่าบอมช็อตนี่มันแปลว่าอะไรคะ คือกินดื่มแบบเป็นแก้วเล็กๆ แก้วเล็กๆ ช็อตช็อตแล้วก็แข่งกันน่ะเหรอ ใครเข้าใจหรืออะไรมาเม้นตอบแอดทีนะคะ แอดไม่ทราบจริงๆอะค่ะ และงงอีกอย่างว่าระดับไฮโซหรูขนาดนั้น ร้านอาหารก็หรูขนาดนั้น มีเมนูที่แต้วเขาสั่งด้วยเหรอคะ อันนี้แอดก็งงเหมือนกันนะ